สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับผมมาพบกับผมเช่นเคยเจเซนทันคาติวนนท์45จังหวัดนนทบุรีนะครับลูกค้าเรามีรถดีรถสวยราคาถูกไว้ให้ลูกค้าอยู่เสมอนะฮะเปลี่ยนบรรยากาศกับคลิปที่2นะฮะต้องบอกเลยว่า ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วครับลูกค้านะฮะใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วสาย2ล้อหรือบิ๊กไบค์ไม่ควรพลาดนะฮะวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างปกติผมรีวิวแต่รถยนต์นะฮะค่อนข้างเยอะมากครับลูกค้าและช่วงนี้รถยนต์ขายดีมากนะครับก็ถึงต้องบอกว่า นานๆจะมีบิ๊กไบค์สวยๆเข้ามาแต่ละคันนะฮะคัดเป็นพิเศษเลยนะครับลูกค้าต้องบอกเลยว่าถ้าลูกค้าหารถบิ๊กไบค์ใช้งานอยู่นะครับ กับทรงสปอร์ตนะต้องบอกเลยว่าเจ้าคาวาซากินะครับคาวาซากิเนี่ยตระกูลนะครับหลายตระกูลต่างๆรวมถึงตระกูลนินจานะครับ ZX10R นะต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็น ZX10R นะครับรถปี 2018 นะครับเครื่องยนต์ 1000 cc เป็นรถที่ถ้าถามผมนะผมเป็นคนเล่นบิ๊กไบค์มาตั้งแต่ยุคแรกๆครับลูกค้ายุคประมาณย้อนไปเมื่อประมาณเกือบ 20 ปีที่แล้วอ่ะผมเรียกงี้ดีกว่านะผมเล่นตั้งแต่ฮายาบุสะนะครับไล่ตั้งแต่ NC 24ก่อนนะของ Honda นะครับต่อมา NC 30 CBR 400นะครับแล้วก็มี Super 4 CB 400 เหมือนกันนะครับเป็น touring นะฮะต่อมาเป็น CB 1000นะครับแล้วก็เป็นฮายาบุสะนะฮะใช้มาหมดเกือบทุกรุ่นแล้วฮะรุ่นเก่าๆนะแล้วสมัยก่อนนะรถต้องบอกเลยว่า สมัยนี้นะฮะราคาถูกและรถขับดีกว่าสมัยก่อนครับเพราะว่าเทคโนโลยีต่างๆนะฮะทำให้รถเนี่ย balance ตัวดีครับลูกค้าต้องบอกเลยว่ารถสมัยก่อนนะดิบมากครับ ดิบมากนะฮะจะขับจะอะไรเงี้ยต้องแบบแขนนี่ต้องเก่งสุดๆนะฮะเดี๋ยววันนี้ไปชมนะครับกับเจ้าคาวาซากินินจานะครับนินจานะต้องบอกเลยว่ารถคันนี้ปี 2018 นะฮะ ZX10R นั่นเองนะฮะคันนี้ได้เป็นชุดแต่งของตัว 2R นะฮะลูกค้าต้องบอกก่อนนะครับสติกเกอร์ก็เลยเป็น 10RR นั่นเองนะฮะชุดแต่งต่างๆที่มานะฮะเป็นของ 2R หมดนะฮะ รถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่มีชนไม่มีคว่ำแน่นอนครับลูกค้าจมน้ำเลิกคุยเลยนะฮะไม่มีแน่นอนมอเตอร์ไซค์ดูง่ายมากครับและที่สำคัญนะครับได้ท่อจากโรงงานเป็นไทเทเนียมทั้งดุ้นเลยนะฮะรวมถึงปลายท่อ CR Red Fix ครับผมลูกค้านะฮะผมให้ไปทั้งหมดนะฮะผมไม่ได้แกะอะไรออกนะลูกค้าดูนะสภาพนี่คือผมต้องบอกเลยว่าเนื้อโลหะต่างๆคือตำหนินี่แทบไม่มีนะฮะรวมถึงครอบฝาเครื่องนะครับเป็นของแต่งนะฮะเป็นของแต่งนะครับเป็นของ GB Racing นะฮะให้ไปหมดนะครับลูกค้าไม่แกะออกนะครับกันสะบัดโรงงานนะครับกันสะบัดเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าปัดเป็นดิจิตอล full time นะครับลูกค้าและที่สำคัญนะครับคันนี้ไมล์อยู่ที่ 13,000 กิโลเท่านั้นเองนะฮะไมล์ไม่เยอะนะฮะไมล์ไม่เยอะนะครับ ชุดดูนะ ดูชุดเบ้าโช้คแกนโช้คต่างคือไร้ตำหนินะฮะชุดงานแผงคอต่างๆไม่มีรอยแม้แต่นิดเดียวครับเจ้าของดูแลรถค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะฮะลูกค้าต้องบอกเลยว่าดูแลรถค่อนข้างดีมากนะฮะชุดปลอกแฮนด์ต่างๆไม่มีรอยล้มแม้แต่นิดเดียวนะนี่สีเดิมโรงงานหมดนะครับไม่เคยทำสีนะฮะสีเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ นะฮะรวมถึงชุด failing arm ต่างๆนะฮะรวมถึงปั๊มเบรกต่างๆไร้ตำหนินะลูกค้าผมถ่ายภาพสดๆแบบไม่ตัดคลิปนะผมจะถ่ายเหมือนรถยนต์ต้องแจ้งก่อนนะครับเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับป้ายทะเบียนกรุงเทพนะครับ6315นั่นเองนะฮะป้ายสามารถพับได้นะถ้าเราขับส่วนใหญ่ผมจะพับเก็บมากกว่านะครับยางเป็นยาง standard โรงงานนะครับยางลูกค้าดูนะ ใหม่มากครับเป็นยางใหม่เลยก็ว่าได้นะครับดอกยังเข้มอยู่เลย ยางเบอร์หลังจะเป็น190นะครับข้างหน้าจะเป็น120นะฮะต้องบอกเลยว่าเจ้าของเพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่นะครับแล้วรถไม่ค่อยได้ใช้เนาะพอรถไม่ค่อยได้ใช้ปุ๊บก็เลยมีส่งต่อนะครับให้คนใหม่ไปดูแลแบบสภาพค่อนข้างที่จะสวยกริบเลยนะฮะและที่สำคัญนะครับผมต้องบอกเลยว่าราคาลูกค้าราคาตอนนี้นะคันนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับออกห้างใหม่ 800,000 กว่าบาท มือสองเนี่ยผมบอกเลยว่าลูกค้าซื้อคุ้มนะตอนนี้ผมถ้าตอนนี้แล้วนะผมเอาแค่นี้พอครับ 325,000 บาทครับลูกค้าราคาหายไปกว่า 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ 60-70% นะครับออกใหม่ 800,000 กว่านะลูกค้าและช่วงนี้ผมต้องบอกเลยว่า ใกล้จะหมดฝนแล้วคือเริ่มเข้าฤดูหนาวนะครับลูกค้าจะหาบิ๊กไบค์ไปใช้กันเยอะนะครับผมบอกว่าซื้อรถช่วงนี้จะได้ราคาถูกถ้าลูกค้าไปซื้อช่วงประมาณพฤศจิกายนธันวานะราคามอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ราคาขึ้นและที่สำคัญหารถสวยๆยากครับเพราะว่ายิ่งคนแข่งกันซื้อครับคนขายมันไม่มีรถสวยๆให้ครับบางทีนะฮะจัดไฟแนนซ์ได้นะครับต้องดาวน์นิดนึงหรือถ้าเครดิตดีๆจัดได้เต็มนะลูกค้า ที่สำคัญนะครับที่สำคัญผมมีบริการจัดส่งแต่ผมขอนิดนึงนะครับมอเตอร์ไซค์ไม่เหมือนรถยนต์มอเตอร์ไซค์ผมต้องจ้างโลจิสติกในการขนส่งนะครับดังนั้นมอเตอร์ไซค์จะมีค่าส่งแต่ผมคิดตามระยะจริงที่ขนส่งเขาเก็บเราแต่ไม่แพงครับมีบริการจัดส่งทุกจังหวัดทุกอำเภอทั่วประเทศไทยเลยนะครับลูกค้านะครับแต่ถ้าอยู่ใกล้ๆก็สามารถมารับเองได้หรือถ้าอยู่ในเขตกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยเดี๋ยวผมส่งให้ฟรีได้ไม่เป็นไรนะครับคุยกันได้แต่ถ้าต่างจังหวัดขออนุญาตนิดนึงเพราะผมต้องจ้างผมไม่มีรถขนมอเตอร์ไซค์นะครับเพื่อความปลอดภัยจ้างรถขนส่งจะดีกว่านะอันนี้บอกเลยนะครับแนะนำนะฮะแนะนำนะเรื่อง body ไม่ต้องพูดถึงนะครับบางเฉียบเลยฮะสติกเกอร์ต่างๆคือเดิมโรงงานทั้งหมดนอกนั้นเป็นได้เป็นชุดแต่งเนี่ย ฝาครอบนะฮะ GB Racing เนี่ยดูนะสวยมากครับลูกค้าและรถ balance ตัวดีมากนะผมชอบคือผมเทียบกับ นินจาตัวเก่าๆหรือไปเทียบกับตระกูลยามาฮ่าพวก R1 ตัวเก่าๆนะหนีกันมากครับ นอกนั้น คันนี้ผมต้องบอกเลยว่า balance รถดีมากนะครับ balance รถแล้วก็กำลังอัดขุมพลังมาเต็มนะครับเร็วนี่สบายๆเลยนะครับคันนี้มีไฟเลี้ยวแต่งให้นะครับเป็นไฟ LED นะฮะแถมให้หมดไม่แกะออกนะฮะไม่แกะออกยางใหม่ทั้งคู่เลยนะหน้าหลังยางใหม่ป้ายแดงเลยนะครับสภาพสวยกริบชุดจานเบรกต่างๆนะครับไม่มีตำหนิเลยนะครับ ดูนะดูชุดปั๊มเบรกนะฮะ นะฮะ ชุดแกนต่างๆ แกนลมต่างๆ แกนโช้คไร้รอยนะโช้คนี่เนียนกิ้งเลยนะฮะ ลูกค้าเห็นรถจริงนะผมบอกเลยว่าสวยกว่าในคลิปที่ผมถ่ายแน่นอน ต้องบอกเลยนะฮะสวยกว่าในคลิปแน่นอนนะฮะเพราะว่านะครับผมได้รถคันนี้มาสภาพสวยจริงๆนะครับแล้วเป็นทรงสปอร์ตขับดูเท่นะฮะขับเท่เครื่อง 1,000 ซีซีกำลังดีครับ กำลังดีนะฮะลูกค้าบางท่านอาจจะไม่เคยขับนะฮะแต่ผมบอกเลยว่า มัน balance ตัวง่ายฮะมันจะไม่เหมือนรถรุ่นเก่าๆครับลูกค้านะครับและราคามือ ลูกค้าจะซื้อเก็บเอาไว้สะสมก็ได้นะครับ จะเอาไว้วิ่งงานหลักก็ได้ มัน balance ง่ายนะ ขับไม่ได้ยากนะ ลูกค้าบางท่านเคยขับเครื่อง250 เครื่อง4 300 400 เครื่อง 600 650 อย่างเงี้ย ลูกค้ากลัวเครื่องพัน แต่ผมบอกเลยว่าเครื่องพันไม่ได้ขับยากนะฮะ balance ตัวดี แต่การขับขี่ทุกครั้งนะฮะลูกค้าควรใช้อุปกรณ์ safety นะครับ อย่างเช่นถุงมือคนใส่เสื้อแขนยาว ยิ่งถ้าได้เป็นเสื้อกาดก็ยิ่งดีนะฮะ คนใส่เกงขายาวใส่รองเท้านะครับ ใส่หมวกกันน็อกนะ ทุกครั้งนะฮะ การขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ผมเนี่ยผมขับมารีวิวเนี่ยระยะทางไม่กี่ร้อยเมตรนะผมต้องใส่หมวกกันน็อกเต็มใบนะลูกค้านะฮะเราควรป้องกันนะครับอย่าว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ใหญ่เลยมอเตอร์ไซค์เล็กก็เหมือนกันนะครับรถคันเล็กๆฟีโน่นะครับควรใส่หมวกกันน็อกนะอันตรายครับเพราะเวลาเราล้มมาปุ๊บเนี่ยศีรษะเราเนี่ยเราต้องป้องกันเป็นอย่างดีนะฮะก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ฟังเสียงดีกว่านะครับ สตาร์ทให้ฟังเสียงดีกว่านะฮะจัดมากครับต้องบอกเลยว่า จัดมากนะ ไม่กล้าเบิ้ลเลยครับไม่กล้าเบิ้ลนะเดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่อง เครื่องเดินเรียบมากครับ ผมเร่งรอบไม่กล้าเร่งสูงนะฮะเพราะว่า นะครับอยู่กันหลายคนแถวนี้เนาะเดี๋ยวเสียงจะรบกวนเจ้าหน้าที่คนอื่นเขานะครับก็ไม่มีขอบคุณมากนะฮะลูกค้านะฮะอย่าลืมนะครับ ราคาถูกกว่าป้ายแดงเยอะแล้วลูกค้าซื้อไปใช้ช่วงนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าซื้อไปใช้ช่วงนี้นะครับ ถ้าลูกค้าเอาไปใช้ผมว่าประมาณ2ปี3ปีเนี่ยขายก็ไม่ต่ำกว่า 300,000 ครับเพราะว่าราคาเขาลงมาสุดเพดานครับลูกค้าแล้วก็ได้รถสภาพสวยๆเงี้ยหายากครับหายากมากนะครับขอบคุณมากนะครับลูกค้าขอบคุณมากตามแล้วก็รับชมขอบคุณครับ